สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้จะพาตัดหัวตาลไปแกงค่ะ นี่ค่ะ มาตัดลีไว้ตั้งแต่หลายมื้อจนแห้งแล้วค่ะ เมื่อยก็เลยเฮ็ดบ่แล้ว ก็เลยว่าจั่งสิมาเอาไปแกงนะค่ะ ได้ฤกษ์ที่จะมาเอาไปแกงแล้วค่ะ เพราะว่ามันครึ้มอะนะค่ะ ฝนสิตกก็เลย เอ้ย มาตัดหัวตาลไปแกงกันนะ ว่าซั่น นี่ค่ะ เป็นกำลังใจไปใส่กันเด้อค่ะ ว่าตาลสิตัดแล้วบ่ เบิ่งตอนแล้วพู้นเนาะค่ะ ขาดละค่ะ นี่หายแล้วค่ะ นี่ค่ะ จาวมัน ยอดอ่อนมันค่ะ มันหักออกก่อนนะคะ ลมหัน บึ้มโลด นี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวตาลค่อนก่อนเนาะค่ะ จั่งเบิ่งนำกันเนาะค่ะ ว่าเฮาเอาแบบใดไปกินเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องเคยกินแบบตาลบ่น้อ นี่ล่ะค่ะ อาหารอย่างหนึ่งก็แซ่บเด้อค่ะ มันก็คือหัวพร้าวอะล่ะค่ะ แซ่บค่ะ ไปต้มน้ำออกแล้วก็จั่งไปเจิมก่อน แล้วก็ต้มน้ำออกเนาะค่ะ ต้มน้ำออก มันก็สิหวานๆ มันค่ะ แซ่บกว่าหน่อไม้อีกค่ะ คือหัวพร้าวเลยค่ะ เบิ่งนำกันต่อไปนะคะ นี่ค่ะ ตัดออกหมดแล้ว ค่อนเอาใบมันออกให้หมดค่ะ ค่อนออกแล้วเนาะค่ะ นี่ พอค่อนออกแล้วแม่นบ่ค่ะ พอให้มันเฮ็ดง่ายขึ้น เฮาก็จะปอกค่ะนี่ ปอกกาบออกเรื่อยๆ เรื่อยๆ ค่ะ เอาแต่ตัวอ่อนๆ มันค่ะ เบิ่งนำกันไปเรื่อยค่ะ ติดตามนำกันค่ะ เป็นกำลังใจให้ตาลแหน่เด้อค่ะ ปอกได้สองกาบแล้วค่ะ เหลืออีกหลายเติบอยู่ค่ะ ถ้าเบิ่งนำกันว่าจะเป็นจั่งใดเด้อค่ะ มันจะเหลือแค่ใดเด้อค่ะ จะแล้วละค่ะ นี่ นี่ยังน้อยๆ หนึ่ง เดี๋ยวก็ตัดนี่ออกค่ะ ตัดนี่ออกสิไปปอกอยู่บ้านเด้อค่ะ เหลือหลายปานใดสิให้เบิ่งค่ะพ่อแม่พี่น้อง เหลือค่ะแค่นี้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่แต่ว่าฮอดยามไปแกะก็ต้องแกะปอกออกหมดอีกเด้อค่ะ เอาให้มันอ่อนๆ ให้มันหยิกได้นะค่ะ หยิกได้จั่งซี้เนาะค่ะ ถ้ามันหยิกบ่ได้ก็คือใช้บ่ได้ค่ะ เอาอ่อนๆ นะคะ มื้อนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ